ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่2ของเรานะคะคุณผู้ฟังเราไล่เปิดเพลงมาก็เรียกได้ว่าเรามีตั้งแต่ชัยชนะของพี่ป๊อตกับ คุณสันตินะคะซึ่งมีคุณผู้ฟังบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับ การไปแข่งโอลิมปิกหน่อยแล้วก็มีคนบอกว่าโอ้โหเปิดเพลงเข้ากับสถานการณ์จริงๆเลยขาดอีกเพลงนึงนะอย่ายอมแพ้เดี๋ยวร้องซะเลยประเด็นคือ เวลาคุณผู้ฟังบอกว่าเฮ้ยเปิดเพลงนี้ดีจังเลยอ่ะก็ต้องให้เครดิตคนที่บอกว่าขอมาจริงๆบางครั้งการขอเพลงที่แตกต่างและหลากหลายอ่ะมันก็ช่วยให้ไวบ์ของเราเวลาเปิดเพลงมันก็แตกต่างจริงๆนะคะมันก็เหมาะเพราะว่าคุณผู้ฟังก็คงกำลังเชียร์การแบบว่าดูอยู่มันไม่ได้แปลว่าเราต้องเชียร์แต่คนของเราเนอะเราก็เชียร์คนอื่นได้เรามีสิทธิ์ที่จะรักและจะชอบและจะเชียร์ใครก็ได้บางคนอาจจะชอบเชียร์โดดน้ำก็ได้อะ ดูโดดน้ำนี่เป็นอะไรที่สนุกแบบแล้วแต่บางคนอาจจะรอดูยิมนาสติก บางคนได้เห็นไวรัลของนักยิมนาสติกที่ใส่ชุดเหลืองใช่ไหมคะที่มดตบ อีกนิดเดียวอะถ้ากางเกงนั้นยาวอีกหน่อยนึงแล้วรัดข้อก็นึกว่าเส้าหลินมาเองอะ แต่ประเด็นคือเราก็คุยกับตะกั่วตะกั่วบอกว่าไม่น่าใช่โอลิมปิกอะแบบพี่อ้อมมันเป็นแบบไวรัลเก่าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่มันทำให้รู้สึกเลยว่าการฝึกเนี่ยถ้าภาพนี้เป็นภาพจริงนะต่อให้มันเป็นไวรัลจากอันไหนก็ตามแต่ มนุษย์เราฝึกได้จริงๆนะแล้วมันก็เลยทำให้จินตนาการได้ว่าไอ้ที่เราเห็นหนังกำลังภายในนี่จริงๆมันโดดได้จริงๆใช่ไหม มันเหินได้จริงๆอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำแบบนี้ได้มันคงจะต้องผ่านการเรียนถูกไหมคะแล้วก็การฝึกแล้วฝึกจริงๆอ่ะในทุกเรื่องอ่ะกว่าที่เราจะเป็นคนที่ชำนาญกว่าจะเชี่ยวชาญได้มันก็ต้องฝึกเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังถ้าอยากจะทำอย่างนั้นได้ ลงเรียนกับเส้าหลินนะเอาว่าน่าจะรอด แล้วมาเข้าไปดูนะมันมีเส้าหลินที่ไทยด้วยก็เลยตกลงมันเส้าหลินจริงหรือมันเป็นชื่อใครตั้งชื่ออะไรก็ได้ว่าอะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นการเรียนเพื่อออกกำลังการเรียนเพื่อให้มันมีการขยับร่างกายในตัวเองเอาว่ามันก็อาจจะดีแล้วมันก็ฝึกทักษะอะไรบางอย่างตอนที่อ้อมเด็กอ้อมใช้คำว่าอ้อมเด็กนะมันยังมีเรียนยืดหยุ่นเลย คือมันเรียนเพื่อให้เราแบบว่าเก็บคองอเข่าเป็นนะคุณผู้ฟังทักษะในการใช้ชีวิตบางทีเดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ ล้มไปแล้วจะเอาอะไรยันก่อน หัวฟาดลงไปแต่ คือถ้าเราเคยเล่นกับพื้นกับอะไรบ้างนอกจากจับเกมอะบางทีล้มแล้วเราอาจจะทันที่จะเอาแบบมือเราอาจจะ เก็บหัวเราไว้ก็ได้ให้มันแบบแตกน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่เอาที่ถนัดก็แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้น คุณดูกีฬาอะไรที่คุณมีความสุขคุณดูไปแต่อย่าดูแล้วพนันเท่านั้นเองนะคะดูเอาเพลินดูเอาแบบ เห็นเขาเป็นแรงบันดาลใจเพราะ 2-3 วันที่ผ่านมาหลายคนก็ได้แรงบันดาลใจจากกีฬาหลายประเภทอยู่เหมือนกัน มันก็ดีนะ เนี่ยอยากเชียร์กระโดดน้ำมาก ชอบชอบโดดแบบโดดลงมาแล้วแบบว่าน้ำไม่กระจายอ่ะแบบโหมันทำได้ยังไงก่อน เอาแค่ว่ายน้ำอ่ะอีนี่ก็กลัวแล้วเห็นไหมหรือบางคนดูฟันดาบแล้วได้เห็นที่มาที่ไปของการค่อยๆชนะจากเหมือนจะแพ้อยู่ลิบหลี่ลิบหลี่แล้วอยู่ๆก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจนชนะซะเฉยๆอย่างเงี้ย บางทีคนเราเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะเราเปลี่ยนคู่ต่อสู้ของเราไม่ได้ถ้าคู่ต่อสู้ของเราเขายังเก่งอยู่ ปัญหาอยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะงัดทุกกระบวนการของเรามาได้อย่างไรแต่ถ้าเราเกร็งจนตัวจะแตกอยู่แล้วเนี่ย ความเก่งของเราที่ฝึกไว้มันอาจจะเอาออกมาไม่ได้สิ่งหนึ่งที่ต้องฝึกด้วยคือฝึกลดความเกร็งในตัวเราซึ่งแต่ละคนมีทริคที่ไม่เหมือนกันก็ขอให้คุณเจอในสิ่งนั้นก็แล้วกันนะคะ จากชัยชนะนะคะแล้วก็มาอันดับที่19เอ็นดูค่ะแล้วมาต่อกันที่น่ารักไหมไม่รู้ซึ่งคุณผู้ฟังก็แน่นอนอยากฟังด้วยแล้วก็เราก็บอกกันว่า น้องหมีเนยเขาเป็นศิลปินสาว popular พผุมากตอนนี้นะคะเรียกได้ว่างานชุกกว่าใครทั้งหมด นี่ไปเป็นเซเลบไทยอะไรสักอย่างกับพี่อาโปอ่ะล่าสุดก็ได้รางวัลไปแล้ว ก็ บัตเตอร์แบร์ของเราน้องหมีเนยนะคะน่ารักไหมไม่รู้ต่อกันที่ไฟบอยนะคะแล้วปิดท้ายที่ธรรมดาแสนวิเศษกับช่วงเวลา 4 โมงเย็นกับอีก 25 นาทีคุณอยู่กับอ้อมกับ EFM ที่คุณช่วยเลือกเพลงกันมาค่ะ
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น และเครื่องประดับใส่แล้วปังต้องอวตาร
คืนนี้สินะ เพราะคืนนี้คือวันอังคารเรื่องราวจะเปลี่ยนแปลงไปอีกกี่เรื่องเรื่องที่สัปดาห์ที่แล้วการมาเพื่อลาฟังแล้วก็ขนหัวลุก สัปดาห์นี้ ใครจะมาได้อีกใครจะหลอนได้อีกเชิญเต็มที่พร้อมๆกับพี่แจ็คตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะฟังไปด้วยกันกับยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นอวตารเครื่องประดับดีไซน์สวยทันสมัยใส่แล้วปังแน่นอนค่ะ
อังคารคลุมโปง X